มาอยู่ที่บางแสนครับท่านผู้ชมในวันนี้ ผมขับผ่านวงเวียนบางแสนมามากกว่า สองร้อย เมตรแล้วก็ยังหาที่จอดรถไม่ได้เลย รถนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบางแสนกันเยอะจริงๆเลยครับในวันนี้ ด้านซ้ายมือนี่จอดซ้อนกันถึงสามคันเลยทีเดียว ด้านขวามือนี้ก็จอดเต็มพื้นที่กันหมดเลย เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆหาที่จอดรถนะครับ ด้านขวามือนี้ก็เป็นเดอะไทยรีสอร์ทนะครับ ในที่สุดก็ได้ที่จอดรถสักที รถราจอดเต็มกันไปหมดเลยครับท่านผู้ชม ที่จริงแล้วชลบุรีบางแสนในวันนี้ก็ยังเป็นจังหวัดพื้นที่สีแดงในการต่อต้านโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าทางจังหวัดได้ ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ลงมา ให้นักท่องเที่ยวให้ประชาชนสามารถที่จะมาทานอาหารนอกบ้านกันได้ จึงทำให้นักท่องเที่ยวนำรถยนต์มาเที่ยวกันที่นี่เป็นจำนวนมากอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เดี๋ยวเข้าไปชมบริเวณชายหาดกันนะครับท่านผู้ชม ไปดูบรรยากาศว่าบริเวณชายหาดวันนี้จะคึกคักมากน้อยเพียงไร เพราะว่าด้านนอกที่เราเห็นนั้นมีรถราจอดเต็มกันไปหมดเลย ภายในซุ้มบริเวณเตียงผ้าใบ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในร่มแล้วก็แสงอาจจะไม่เพียงพอ แต่ก็สามารถเห็นคนที่มาใช้บริการกันได้อยู่หนาตาพอสมควรนะครับ นักท่องเที่ยวมากันเยอะทีเดียว ผมก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายบรรยากาศ ที่หาดบางแสนให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไป เรื่อยๆนะครับ เก้าอี้ผ้าใบในบริเวณนี้ก็ยังมีว่างอยู่บ้างนะครับ อาจจะไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียทีเดียว เพราะว่าบางแสนในเวลานี้ก็แตกต่างจากบางแสนในอดีตนะครับ เพราะว่าทางเทศบาลเองก็ได้จัดเป็นโซนๆนะครับ ให้ประชาชนนำเสื่อนำเก้าอี้จากที่บ้านมานั่งมาปูนอนปูนั่งกันได้ตามสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวบางส่วนก็จะไม่มาใช้บริการณจุดนี้ ต้นมะพร้าวนี่อยู่คู่กับทะเล พบเห็นได้โดยทั่วไป รวมทั้งที่นี่ด้วย เด็กๆก็มาเล่นน้ำกันสนุกสนานนะครับ โดยอยู่ในสายตาของผู้ปกครองตลอดเวลา ตึกสูงๆที่เห็นอยู่ด้านหน้าโน้นก็เป็นบางแสนรอยัลบีชนะครับ ชมความสวยงามของท้องทะเลอ่าวไทย ชมเสียงลมเสียงคลื่นกระทบฝั่งไปพลางๆก่อนนะครับท่านผู้ชม ผมขึ้นมานั่งพักอยู่บนเตียงผ้าใบ วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ฝนไม่ตก ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะมาเที่ยวกันได้นะครับ มาชมวิวทิวทัศน์ของท้องทะเลไทย มาเล่นน้ำ รวมทั้งมาทานอาหารซีฟู้ดกันที่นี่นะครับ มีอาหารซีฟู้ดให้เลือกหลายอย่างนะครับที่นี่ ราคาก็คุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับ นั่งอยู่ริมชายหาดใต้ต้นมะพร้าวนี่ อากาศกำลังสบายสบายเลยครับ หลังจากทานอาหารนี้แล้วผมก็จะของีบสักพักนะครับท่านผู้ชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ